วันนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้มาอัปเดตครับสวนทุเรียน พอไทยครับ นี่แหละครับ ทุเรียนที่ยอดเอาคุ้มยอดบ่อยู่ครับเร่งจังได๋ก็บ่ทันครับแก่ครับ มันมาก เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ต้นใหญ่นะครับ ทุเรียน แต่ผม ผลตอบรับมาบ่ได้เลยครับ ต้นสวนนี่ ประเภทดอกครับ เต็มต้นเลยครับแต่ผมผลิตปีนี้ผ่านแล้วครับ หน่อยๆนะครับ นี่ ต้นนี้ใหญ่นะครับ ยอดไหลครับ เดี๋ยวบ่ถึงสิบหน่วยครับ สิบหน่วยยี่สิบหน่วยครับปกติทุเรียนรุ่นนี้ เต็มที่ครับ สี่สิบถึงหกสิบหน่วยครับต้นใหญ่นะครับนะ ยอดมาเอาบ่อยู่ครับ ผลของการยอดไหลครับพี่น้อง ยอดไหลหนึ่ง เข้าบ่ได้ดึงยอดพร้อมดอกครับพี่น้องมันมาออกตอน ทุเรียนทั้งหมดต้องการครับพี่น้อง ยอดกระมาครับ นี่ครับทุเรียนรุ่นนี้มันประมาณ แปดปีครับพี่น้องตัวนี้ เจ็ดแปดปีครับ มีเดี๋ยวพอถึงสิบครับพี่น้อง มัน คือการหยอดไหลครับ หยอดมาเต็มต้นนี่มัน หน่อยครับ นี่ครับต้นนี้เหลือยี่สิบหน่วย ต้นนี้ก็ประมาณ ตีสี่สิบครับ ต้นนี้พอถึงสิบครับ นี่ทุเรียนรุ่นนี้ อยู่นี่แล้วมีรุ่น แปดปีก็มีครับประมาณสิบกว่าต้น ที่เหลือก็หกปีห้าปีครับพี่น้อง นี่ครับ ผลของการทำใบ เข้าคุ้มใบบ่ได้ยอดไหลครับเลี้ยงให้แก่กับบ่ท่านครับพี่น้อง เลี้ยงให้แก่ เลี้ยงให้แก่ สามมือสีดสามมือสีดบ่อยู่ครับพี่น้องปีนี้ ยังสภาวะอากาศมันร้อน ครับ ร่วงครับพี่น้อง ถามว่าติดหลูบ่ครับติดแต่ว่า ไม่สมกับต้นครับพี่น้อง บ่คุ้ม สำหรับปีนี้ครับนี่ โลนเป็นกองๆนะครับพี่น้อง หนึ่งฐานใบเราน้อย สองยอดไหล ทุเรียนนะครับพี่น้อง ควรจะทำดอก ทำยังไงก็ได้ครับให้ใบให้ได้ใบสองชุดถึงสามชุดครับ ชุดที่สามเอาพร้อมดอก ปัญหาหลุดร่วงก็จะน้อยลงครับ อย่างน้อยทำใบให้ได้สองชุดครับ ถ้าทำใบได้ชุดหนึ่ง สองชุด ชุดที่สามก็เอาพร้อมดอกนี่ครับอย่างต้นนี้ครับ ดอกนี้ไม่ต้องห่วงครับเต็มต้นเลย แต่ผลผลิตออกมา เดี๋ยวไม่ถึงสิบห้าลูกครับต้นนี้ปกติมันจะอยู่ต่ำๆนะครับ อย่างต่ำเนี่ยนะครับต้องตีมากครับสี่สิบลูกแต่ละต้นครับ สี่สิบลูกทุเรียนสองร้อยกว่าต้นนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ แต่ติดไม่ถึงสิบลูกยี่สิบลูกนี่ครับ ปีนี้ถือว่า ประสบการณ์ การเรียนรู้ทุเรียนเรียนไม่จบครับ คลิป คลิปตั้งแต่ตอนทำดอกสวนนี้ผมมาอัปเดตให้พี่น้องดูอยู่ดอกนี้แบบ ในอำเภอน้ำยืนนะครับมีสวนนี้ครับ ที่ดอกมากที่สุดก็คือสวนนี้ครับ หนึ่งดอกแล้วไม่แต่ง สอง ช่วงลูกเล็กๆแต่งลูกไม่ทัน ที่จริง ทุเรียนนะครับ แต่งดอก จะช่วยได้เยอะครับ อย่างต้นนี้ครับเนี่ย ไม่ถึงห้าลูกด้วย ต้นใหญ่นะครับนี่ ไม่ใช่เล็กๆการแต่งดอกช่วยไม่ต้องเอาดอกมาก กิ่งหนึ่งเอาไว้สักสองสามจุดก็พอครับ มันมันก็จะไม่ดึงอาหารเรามาก ผลออกมาก็ จะ ได้ประโยชน์เยอะกว่าที่เราออกดอกไว้เยอะครับ นี่ อย่างต้นนี้ แปดปีนะครับแถวนี้ทุเรียนแปดปีนะครับ แปดปีนี้ ถ้า ทำใบได้ทำให้สมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยมี ไม่ต้องเอามากครับ ห้าสิบ อย่าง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 คนที่ทำเขาเก่งๆเขาจะได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะครับทุเรียนแปดปี อย่างอย่างปีนี้สรุป ถ้าทุเรียนรุ่นนี้ครับต้นหนึ่งสี่สิบลูกเนี่ย คูณสองร้อยกว่าต้นนะเท่าไหร่ครับเนี่ยง่ายๆไม่ต้องว่าเอาต้นหกสิบเจ็ดสิบหรอกครับ เอาแค่ต้นหนึ่งสี่สิบหรือสามสิบห้านี่ ทุเรียน ผลผลิตออกมามันก็ได้เยอะนะครับ เพราะรุ่นนี้สามารถ เอาลูกไว้ได้อย่างน้อยครับ รุ่นนี้นะครับห้าสิบลูกสบายสบายครับ ห้าสิบเพราะว่าทุเรียนรุ่นนี้มัน เจ็ดปีแล้วครับเนี่ยเจ็ดปี ปลูกก่อนสวนซ่องกาเกษตรทฤษฎีใหม่ปีหนึ่งครับรุ่นนี้นะครับแกมีตั้งแปดปีหกปีห้าปีแล้วก็มีสี่ปี สี่ปีอยู่ข้างล่างครับติดปากกล้วย นี่นะครับวันนี้มาอัปเดตให้ หนึ่ง การทำดอก ทำใบ ถ้าทำใบเราทำใบได้มาครบนะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ย อันดับแรกคือทำใบให้ได้สองชุด ชุดที่สาม เอาพร้อมดอกก็ได้ครับ แต่ถ้าเราเอา พร้อมดอกไม่ได้นี่มันก็จะได้สองชุด มันก็จะมาออกทีหลังแต่ให้ดีครับทำใบสองชุด ถึงสามชุดก็ได้ครับเอาดอก ผลการหลุดร่วงถ้าใบเราสมบูรณ์ก็ จะไม่ยอดไหลครับไหลก็น้อยครับสองใบสามใบ อย่างทุเรียนชุดนี้ครับมันมาแบบเกินร้อยครับ ถามว่าแกเบรกใบไหมเบรกใส่ทุกอย่างครับที่เขาให้สีด สีดทุกสามวันห้าวันไม่อยู่ครับ เพราะ ใบเรามันมาเยอะ เราจะเร่งให้แก่เร่งยังไงก็ไม่ทันครับ กว่าจะเร่งจะแก่นี่ครับมันร่วงไปหมดแล้วครับทุเรียน เพราะว่าใบเราไม่สามารถเร่งให้แก่ได้ ส่วนมากก็มีแต่ เร่งให้เขียวเข้มพวกแม็กพวกอะไร มันมามัน ที่มันมานี่เพราะว่าใบเรามันน้อย มันมีอยู่ชุดหนึ่งชุดที่สองก็พลาด ตอนดอก มันมาออกตอนช่วงเท่ากำปั้นนี่ครับ ช่วง ไข่ไก่ไข่นกกระทานี่มันมันก็ร่วงหมดเลยครับ ทุเรียนแปลงนี้ สวนนี้นะครับถือว่าปีนี้ทำดอกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง นี่ครับดูดิร่วงหมดเลยครับ เต็มพื้นเลยครับ เหลือก็ประมาณ ยี่สิบลูกครับ นี่ทุเรียนรุ่นนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับรุ่นนี้อายุเยอะนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้อายุเยอะ ที่เหลือก็ลูกแบบ โตมากเลยครับ ครับ ทุเรียนแกรุ่นนี้อายุเยอะครับ แกพลาดยอดไหลครับพลาดทั้งสวนเลยนะครับพี่น้อง ยอดไหลเอาไม่อยู่ ที่จริงทุเรียนรุ่นนี้นะครับ ผมจะดูระบบน้ำให้นะครับ ที่จริงทุเรียนรุ่นนี้นะครับ ผมจะให้ดูระบบน้ำนะครับ สปริงเกอร์นี่ห่างต้นไม่ถึงเมตรนะครับ ที่จริงทุเรียนรุ่นนี้นะครับถ้าจะให้น้ำพอจริงๆระบบน้ำต้องเป็นสี่หัวครับ นี่ครับ เปิดยังไงมันก็ไม่พอครับเพราะด้านนี้อ่ะ มันไม่ถึงนะครับนี่ นี่ระบบสปริงเกอร์มันต้องสี่หัวครับ ถ้าทุเรียนแปดปีเจ็ดปีนี่น้ำต้องสี่หัวครับไม่งั้นไม่พอ พอพอแล้วก็มาอัดน้ำยอดก็มาครับนี่ ผมดูตัวอย่างให้ดูนะครับถ้าทุเรียนรุ่นนี้สปริงเกอร์ต้องสี่หัวครับ พอน้ำไม่พอก็มีปัญหาหลุดร่วง ให้มาก ก็ร่วง ให้น้อย ก็ไม่พอที่จริงแล้วถ้าสี่หัวนี่ ให้แค่สิบห้านาทียี่สิบนาทีช่วง ช่วงเข้ากำปั้นนี่มันก็อยู่ได้ครับ พอให้น้ำมากแล้วก็ ปลายใบก็ไหม้ใบก็ร่วงก็ ยอดก็ไหลนี่แหละครับที่จริงอะทุเรียนรุ่นนี้สี่หัวนี่จะพอดีครับเนี่ย ต้นนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่หมดไหม เพราะยอดใบนี่ นี่ครับ ยังร่วงนะครับรุ่นนี้เพราะหนึ่งใบ ยังไม่แก่ ยังเขียวเข้มใบที่ ที่จะปรุงอาหารนี่ก็ลายแดงเข้าเยอะนะครับนี่ก็เรียกลายแดงนะครับเนี่ย ปรุงอาหารก็ไม่ได้เต็มที่ ทั้งลายแดงมันมีน้อยนะครับตัวที่จะปรุงอาหาร ส่วนมาก ใบที่จะออกมานี่อ่อน ใบอ่อน ก็ดึงอาหารเยอะนะครับใบยังไม่เข้มนี่กินอาหารอย่างเดียวครับ ยังปรุงอาหารไปเลี้ยงลูกไม่ได้ครับนี่ ปีนี้ทุเรียนแก่แบบ พลาดยอดไหลทุกต้นเลยครับ จริงทุเรียนรุ่นนี้นะครับ เจ็ดปีแปดปีนี้ สามารถเอาได้ห้าสิบหกสิบสบายสบายเลยนะครับ นี่นะครับ การทำทุเรียนไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะครับ คุมยอดไม่ได้เราไม่รู้ ทุเรียนต้องการน้ำมากเท่าไหร่เพราะว่าสปริงเกอร์นี่สองหัวยังไงก็ไม่พอครับนี่ พอน้ำไม่พอ โอกาสหลุดร่วงก็มีเยอะใบก็ โตช้า ที่จริงรุ่นนี้สี่หัว แบบสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่สี่หัวครับ นี่ครับมันร่วงนะครับไม่ใช่น้อยนะครับที่ลูกร่วงนะ นี่ครับ นี่ครับเขาเรียกป๋องนมเลยนะครับ เนี่ย สองลูกนี่ครับ ไม่ใช่ว่าจะอยู่นะครับ เนี่ย ถ้าลูกไม่สมบูรณ์ภูไม่ได้ร่วงนะครับ ไม่อยู่นะครับ ร่วง ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครจะทำทุเรียนปีหน้าครับ เตรียมใบให้พร้อม เตรียมใบให้พร้อม ทำใบให้ได้สองสามชุดค่อยเอาดอกนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ขอขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ